ฮัลโหลสวัสดีทุกคนพี่น้องมาไปสุขุมสุขคนเมื่อนี้ ขณะเขาเดินทางกลับยโสธรนะพี่น้องเขาก็มากินข้าว กินน้ำ
สวัสดีค่ะสวัสดี
กับน้องซิมิตาจัง
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศที่เขาเคยมาของนี่ นะครับผม อยู่ จังหวัด แถวนี้ล่ะ
ออกจากขอนแก่นจะไปกาฬสินธุ์
สั่งเมนูมาทานมื่อนี้พี่น้อง น้องตุ้ยเกิดมือวันที่23มันบอ เขาจะขวบแล้วนี่
21
โอ้ยเอียดปีแล้ว
ทำคือว่า
อยากได้ยังกะเสี่ยวเด้อ
ได้
เอา อยากได้ยังกะเพื่อนอยากได้ยังบอกอยากได้ยังกะเสี่ยวเด้อ
ขอถ้วยอัน กับช้อนเด็กหน่อยนี่ได้จ้า
ยังไม่ถวยอยู่
เห็นบ่
แต่ว่าไม่สอน
เอาช้อนหน่อยน้อยช้อนช่องกาแฟไหมค่ะ
โอ้ยทำคำเสียกไว้ในบอลนั่น
ช้อนเล็กๆจะเอามาป้อนข้าวน้องค่ะ เอาขนมจีน
จะเอาเป็นน้ำยาอะไรจ๊ะ
น้ำยากะทิ
กะทิใช่ไหม
จ้า
น้ำยากะทิบ่ดิ
น้ำยากะทิ
นี่อ่านบ่
เอาปลาบ่ ปลาเนื้ออ่อนไหม
กุ้งแช่น้ำปลา
อืม
สูเชฟเอวะ
น้ำปลาร้าส้มตำลาวคืออีหยัง อืม
เธอสั่งข้าวปุ้นอย่างนี้เอาบนมาส่งข้าวปุ้นมา
ขอบคุณจังแล้ว
ตำซะ
เอาไหม
สั่งไหม ฮัลโหลครับ เอาฮัลโหล
ขนมจีน ขนมจีนมีน้ำยาอะไรบ้าง
มีน้ำยาลาวไทยเขียวหวานน้ำพริกไตปลา
เอาลาว
ลาวอีกชุดหนึ่งนะ
พี่ตั้งอย่าง
นี่ขนมจีนลาบ
ตำหุ้งตำหุ้งใส่ระบอก
กะทิเนี่ยลาว เออใช่
ใส่ไม่มีตำอย่างเนี้ย
จะมีตำลาวตำไทยตำซั่วตำแตงโคราช
เลี้ยเขา
เอาตำเล่าวมาหนึ่งนะครับ เมียนจ้า
เขาลาด
เอาของเขามาด้วย
คือกันทะเลเหมือนกันจานหนึ่ง
นี่อย่างลูก
ลูกไข่หิวเข่า
อะไรอีก
อะไรเพิ่มอีกไหมจ๊ะ
อะไรยังเห็นบ่เบิด
น้ำอ่อน
น้ำมีอารมณ์ไหม
มีค่ะเป็นของเอสนะคะ
มาเอาลูกมาทำ
ไปกินข้าว
เดี๋ยวมีคน
โอ้ยรูปทำเพื่อคือ
ไม่ยืนขึ้นก็เอาขึ้นยืนขึ้นก็
จะพูด ใช่ปะเมนูน้ำ
ข้างหลัง
เปลี่ยนอันนั้น
โอ้น้ำอยู่นี่
อันพี่จ้า
ก็ส่งไป
พี่อันเปลี่ยนจากน้ำยากะทิเป็นน้ำยาแกงเขียวหวาน
ได้
โอ้ย
เอา
เอาแตงโมปั่น
<laughs> เฮ้ย
อาตินข้าว อามาตินข้าว
รอช้อนก่อนลูก
ขอรอช้อนก่อน น่าตากินเขาพี่น้องกินข้าวร้านอาหารแต่ว่าไม่ได้กินน้ำอาหารเด้อ กินของตัวเองค่ะ
ไปกี่กว่า
ทักทายแฟนคลับดิ ทุจ้าในแล้วหนูจะถึงบ้านหรือยังอีก3
อืม
ชั่วโมงค่ะ
ไม่ให้เล่น
อีก3 ชั่วโมงค่ะ อูยูยู เอายูยูยูเอายูยูยูเอายูยูยูแช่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  เฮ้
ค่ะ
พ่อจะพาหนูกินตั้มบักฮุง อาหารของหนู อาหารพกพา อาหารพกพาสะดวกรวดเร็วทันใจ
พี่อันนั้นใส่ข้อปะ
นี่ปอกไปนั่นพากันเปื้อน
โอ้ยพอมันใส่ตัว นี่ขอออมเลย
นี่แหละ
เอาทิชชู่ใส่นี่ปะ
ออกแบบดีไซเนอร์
ตูตาตูตาขอคอหน่อยนะตา
เอาออกเนี่ย
อืม
ขอคอหน่อยนะตา
ค่ากันเปื้อนแบบพกพานะคะ
มีอาม่าอยู่ได้อยู่ท้ายรถพุ่นมันของหลายหาบ่พอดอก
รออาหารครับตอนนี้เรารออาหารพี่น้องรออาหารอยู่
อันนี้ ก็หน่อยจ้า
หวังว่าจะไม่ดึงขึ้นไปกินนะ ถ้าไม่เห็นก่อน
อีหยังเนอะ
อืม
โอเค
โอ้
พร้อมทานค่ะ
อื
แซ
ม่
บ
ได้
อูมามิอาริกาโตโกชัยมา อากิริ หิวอีหลีพอนอนเบิดมือเอ้ย
อุ้ยหนูลูก
ลูกกระติงโอ้ โอ้
สาวหยุม
สาวหยุม หยุมหยิมมาเทิงศิลป์จ้า มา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 อ้ามที่บัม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 
หนึ่งสอง อย่าเรียนลูก
อ่ะหนึ่งสองสาม พ่อกินแล้วนะพ่อกินแล้วนะ
เก่งจังเลยค่ะ
แซ่บ
เก่งจังเลยค่ะ
แซ่บจังเลยอร่อยจังเลยอ่ะ
ทายหลายอยู่บ่เอตอนนั้น
บัว ซีดิบ
แม่นบ่
มันเป็นไอวะว่ามันขี่เฮีย
แสดงว่าหนูต้องถ่ายอีกชุดหนึ่ง
ไอ้ยายา
กินน้ำเยอะๆจะได้ถ่ายดีๆอ่ะลูกอ่ะบัมบัมบัม
โอ้ ครับปุ้นมาแล้วครับปุ้นมาแล้วครับปุ้นมาแล้ว มองนู่นมองนู่น มองเขาไปเลยสนใจเขาไปเลย โอ้โหโอ้โหขนมจีนใครวะขนมจีนใครวะ
นี่
ผักใครวะโอ้โหลายเลยวะ กินกันไปเลย
อ่า ดี
ขนมจีนใครวะขนมจีนไก่ใครวะ แซ่บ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  ถึงแซ่บถึงแซ่บแซ่บไปถึงสวง อ้ำอ้ามเบะ
อันนี้ก็ยังได้กินป่านะมัน
ไก่
มันเป็นไก่บ่
ตีนไก่ไหมหนู
เบิ่งก่อน ซุปข้าวโพดไก่
อืม
ทอดกับไก่
บ่อันที่แรกนะ สวัสดีค่ะ <laughs> ก็พอดีกำลังเดินทางเดี๋ยววันนี้แหละค่ะ
เอามือเรียกโทรหาเขาบอก
ไม่ค่ะเดี๋ยวคุยในรถเลยก็ได้เพราะว่าเราเปิดโฟน
อีกสักครู่
แจ่ว
ขออีกชั่วโมงหนึ่ง
คุยก็ได้ โอเค ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะดีค่ะดีค่ะ
อันนี้คือวิว
หนึ่งสองสาม
ในตากินข้าวชมวิวกับลูกกินทะเล กินลมชมทะเล
ครับ
อร่อยไหมคะ
เอาคือสิซูมใกล้
สวย
<laughs> มันเห็นสิวเด้อครับพี่น้อง
อร่อยไหมลูก
สิวไม่มีเพราะฉันได้แต่มา
ใส่อยู่
เดี๋ยวให้มาจาก
ถ้ากลางน้ำไง ต้องว่ายข้ามไปว่ายข้ามน้ำถึงจะได้ มันคือสางกลางน้ำเนาะเรื่องเป็นดินมาจากอย่างเป็นดินเป็นดินหรือเปล่า
แม่ไปก็อยู่
แต่เลี้ยวไปสีก็ยัง
แล้วเอามาส่งให้ถามเพิ่นด้วย กินเก่งจังเลยลูกใครเนี่ย
นำไหมพี่ นำก่อนเลยค่ะ ดิฉันสั่งตำบักหุ่งแล้วก็ ข้าวผัดข้าวกะเพราค่ะ
มึงบอก อ่ะลูกเอาน้ำมากินใส่จาน
ของคุณพ่อสั่งอะไรนะ กะเพราทะเลรวม ยัง ร้องคอดิ เดี๋ยวเขามาส่งตำหุงอยู่ค่อยขอ
ก็จะแสบแต่หอม แต่ว่าบ่เคยสั่งของนี้เพื่อนไม่เห็นคือได้
จิ